ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กับเพื่อนกันนั่นเองนะครับ ผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราอยู่กันในช่อง อันนี้ผมอยู่กับเอ็มกันบรรลัยแล้วก็ช่องอะไรครับผม ช่องภูมิเลยนะครับ ผมเล่นกับภูมินะครับ เพื่อนผมเอง เดี๋ยวเข้า Minecraft อยู่นะครับ
เงียบดีกว่า
นะ
เงียบดีกว่า
ฮะแล้วก็เข้าไปกันเลยนะภูมิ บนตรงไหนนะ Play bay play ball play blast blue บอกฉันเผลอเข้าโลกฉันนะฉันไม่ใช่เข้าโลกนายอ่ะเธอที่นายเข้าโลกอันไหนก็ได้อะ
เออแต่ฉันแบบไม่
เข้า survival อ่ะ ทำไมอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเห็นเลขหนึ่งเมื่อกี้ฉันเห็นเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งคืออะไร
เลขหนึ่งตรงเพื่อนอ่ะ
ไหน
เอาเดี๋ยวฉันเข้าไปหานายนะ นายสร้างดิฉันจะได้เข้าตาม ก็กดทีไปเลยไม่ต้องอะไรนักหนาลืม hard ตายแล้ว
ยังไม่กดเข้านะ
เพราะว่า hard นะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เฮ้ยวันนี้ฉันอย่ามาแกล้งเพื่อนกัน
เฮ้ยฉันเผลอเข้าโลกฉัน
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
นายแกล้งไม่ได้เพราะว่านายเล่น survival
ใช่ยาชี ถ้าจะแกล้งมันต้องเล่นอะไร
ฉันเผลอเข้าโลกฉันนะภูมิ กดติ๊กถูกก่อนเอาช่างมาเถอะ
อุ้ย เออ
เล่นได้เหมือนกันแหละ
อือฮึ
ฉันลืมฉันเผลอเข้าโลกฉันไหนฉันเข้าไปโลกนายนะ
โอ้นายทำไมไม่รู้เลย
ฉันเข้าโลกฉันนะ นะครับทุกคน ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมทุกคน ผมเข้าโลกอยู่นะทุกคนขอร้องด้วยนะ ออกเข้าใหม่ไปหาเพื่อนแป๊บนึง นายวาดอะไรของนายล่ะ กำ
กำลังเข้า
เดี๋ยวฉันเข้าโลกนายนะ
กำลัง
ทำไมมันไม่ขึ้นขีดเนี่ย
มันนาน
ลัง
กำลังเข้า
ลัง
กำลังเข้า
มันคนละเวอร์ชันมันเล่นด้วยกันไม่ได้ภูมิ เนี่ยฉันเข้าไปแล้วเนี่ย
สงสัยมันเล่นไม่ได้ กำลัง กำลังเข้า
งั้นเราเล่น Minecraft แยกกันนะกัน นะครับเราเล่น Minecraft แยกกันเนาะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะว่ามันแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะ เดี๋ยวเราต้องรอเลเวลแป๊บนึง ผมเล่นเวอร์ชั่น 1.18.30 beta นะครับ เดี๋ยวผม จะบอกนะครับว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ ตรงนี้มันคือ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้นะ แต่ผมขอออกแป๊บนึง
ถึงแล้วครับ
จะมาเล่น Minecraft กันตามเคย
มาแล้วครับโอ้เกิดอยู่แผ่นดินน้ำแข็ง เอ้าเกิดอยู่แผ่นดินน้ำแข็งใส่ครับ แผ่นดินน้ำแข็งเนี่ย
มาแล้วครับผม มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
จิ้งจก
เดี๋ยวผมจะมากินหมูให้ดูนะครับ
แผ่นดินน้ำแข็ง ภาพนิ่งก่อนครับ เกิดที่น้ำแข็งครับ เนี่ยลืมปัก
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโลกของผม นะครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ ว่ามันใช้กันยังไง ผมยังไม่เคยใช้เลยนะผมเพิ่งขามาเฉยๆเอาที่อัดไปไกลๆดิ นี่นะโอ้โห มันซูมได้อย่างดีเลยทุกคน เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับ
นี่เดี๋ยวผมจะมาตัดต้นไม้เริ่มแรก
Infinity เหรอ ปิ้ว Infinity แต่ไม่มี Bending มันใช้ด้วยกันไม่ได้ไงถ้ามันใช้มันจะโกงเกินไป
ครับแค่นี้ก่อนครับ
มีคนบอกว่า เล่น Minecraft หน่อยก็บอกว่า จัดไปนะครับ จัดไปเลย Minecraft ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวผมอันนี้ผมเล่นให้ดูแล้วนะสำหรับ Minecraft
ในเช้า
ครับครับ
ผมจะมาเล่น แป๊บเดียวแค่นี้ครับ สำหรับ EP แรก
เดี๋ยวผมจะ พาไปดูแมปนะครับแต่รอมันเช้าก่อนนะ
ผมจะมาเล่นแป๊บนึงครับ ผมจะมาเล่นด้วยแป๊บ
แต่จริงๆก็นอนข้ามวันได้เลยครับ แต่ว่าผมไม่มีไม้ไง ถ้าผมมีไม้ผมตัดขนแกะมาทำเตียงแล้ว
มาเล่นแป๊บนึงเด้อ
ขอบล็อกสักบล็อกนึงหน่อย โว้ย แต่ว่า ใส่กรอบไปดิครับ ปิดดิ เธอมี monster แต่ผมปรับไฟไว้น่าจะไม่มีแล้วครับ แต่ถ้าแสงไฟไม่พอมันน่าจะเกิดได้อยู่ น่าจะเกิดได้ยุ น่าจะเกิดได้ยุ ผมอยากไปลงนรกนะแต่ว่า คลิปนี้ก็พอก็ทำเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้พาไปลงนรกนะ
ผมจะมาทำแค่นี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวก็มาทำ EP ที่2ครับ
บ๊ายบายครับเจอกัน EP 10เจอกัน
บ๊ายบาย
EP ต่อไปครับผมบาย